สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำปลาทับทิมนะครับนึ่งมะนาวกันนะครับผมอันนี้ปลาทับทิมสดๆเลยนะครับเมื่อเช้านี้ผมลงเวรมาผมไปซื้อมาครับ ตัวนี้ราคา130 บาทนะครับ เราจะนึ่งใส่ผักกันนะครับ เราจะนึ่งใส่ผักกวางตุ้งนะครับ แล้วก็ ผักกาดขาวนะครับผมโหนี่อร่อยมากครับนึ่งกินกับปลาเนี่ยครับแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด สุดยอด เรามาดูวิธีการทำกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เตรียมซึ้งของเราเลยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เราจะฉีกผักกาดขาวใส่ลงไปนะครับ เพื่อวางรองนะครับผมให้ดูนะครับ ฉีกวางอย่างนี้นะครับสัก2อันนะครับ วางแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ตัวปลาติดซึ้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะใส่ปลาลงไปนะครับ วางให้มันทับกับผักกาดขาวของเรานะครับ วางในลักษณะนี้นะครับผม เห็นไหมครับ วางปลาลักษณะนี้นะครับผม ก็ กวางตุ้งนี่มันจะเป็นผักที่ค่อนข้างสุกยากนิดนึงนะครับ เราใส่ลงไปได้เลย รสชาติ นี่นะครับปลาทับทิมนะครับ เราก็มาวาง ไว้บนใบประกาศอย่างนี้นะวางในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะเอาไปนึ่งกันนะครับผม นึ่งได้สักประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะครับ เพื่อให้ปลามันสุกแล้วเราจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับราดลงไปนะครับ รับรองอร่อยแน่นอนครับผม นี่นะครับ เราก็นึ่งอย่างนี้ทิ้งไว้ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะครับผม ช่วงเวลานี้เราก็ไปตำน้ำจิ้มอร่อยๆรอนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนปลาสุกเลยนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับปลาของเรานะครับ เราก็จะมากินกันเลยนะครับผมผักก็จะสุกพอดีพอดีเลยนะครับผม เอาราดน้ำจิ้มลงไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ปลากับน้ำจิ้มเพียวๆก่อนนะครับปลาสดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับน้ำจิ้มของเรานะครับ เราใส่ถั่วไปด้วยนะครับ มันก็เลยสีเข้มๆอย่างนี้ครับราดลงไปนะครับ คำแรกครับ คำใหญ่ๆ ใส่ลงไปในข้าวนะครับ ระวังก้างนะครับกินปลา แบบนี้นะครับ เราฉีกผักมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตักปลา ใส่ลงในผักนะครับ น้ำจิ้มราดอีกที แล้วก็ห่อครับ คำใหญ่แบบนี้นะครับ กัดมาแล้ว ผักกวางตุ้งนะครับ ปลาคำใหญ่ครับ กาดขาวยอดนึ่งไว้นะครับ รสชาติใช้ได้ครับ เนื้อปลาจะหวานมากนะครับปลาทับทิมทั้งหวานทั้งมันนะครับผม ส่วนที่มันที่สุดของปลาทับทิมคือหัวมันนะครับ หัวมันนี่คือสุดยอดนะครับ แต่วิธีที่อร่อยที่สุดคือกินแบบเมี่ยงนะครับ เราจะตักผักมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตักเนื้อปลาใส่มานะครับ ราดน้ำจิ้มอีกทีหนึ่ง กินครับ ผักกวางตุ้งนะครับ หวานมาก จิ้มเหมือนน้ำจิ้มเลย เพื่อนๆคนไหนสนใจลองทำดูได้นะครับผม ง่ายๆครับซื้อปลามาสดๆเลย จากตลาดแล้วมานึ่งนึ่งเสร็จปุ๊บราดน้ำจิ้มซีฟู้ดกับผักนะครับ ผักรสชาติหวานนะครับปลาก็หวานเพราะมันสด ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม แล้วผมไปกินปลาต่อนะครับบ๊ายบายครับผม